จุดเช็คอินวัดอรุณราชวราราม คณะสงฆ์วัดอรุณราชวราราม โดยพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระพรหมวชิรเมธี ที่ปรึกษามหาเถรสมาคม เจ้าอาวาสวัดอรุณราชวราราม มอบหมายให้กองงานเลขานุการ นำโดยพระวชิรรัตนาภรณ์ ด็อกเตอร์ เลขานุการวัดอรุณราชวราราม ร่วมกับกรมศิลปากร จัดทำป้ายชื่อวัดอรุณราชวราราม ประดับด้วยกระเบื้องถ้วย ลักษณะป้ายเป็นการตัดกระเบื้อง แล้วนำมาประดับตกแต่ง ด้วยสีสันต่างๆ ตัดกับพื้นหลังสีขาว เกิดการสะท้อนแสง ทำให้เกิดเป็นลักษณะที่สวยงาม เข้ากับภูมิสถาปัตย์เป็นหนึ่งเดียวกับพระปรางวัดอรุณราชวราราม มรดกสถาปัตยกรรมแห่งกรุงรัตนโกสินทร์ ที่บรรจุขึ้นบัญชีรายชื่อเบื้องต้นมรดกโลกขององค์การยูเนสโก และสองข้างของป้ายเช็คอินวัดอรุณราชวรารามอันสวยงามนี้ ยังประดับด้วยตุ๊กตาหินสลัก เป็นรูปทหารทั้งสองข้างซ้ายขวา ดูสวยงามน่าเกรงขาม ป้ายเช็คอินแห่งนี้ ทางคณะสงฆ์วัดอรุณราชวราราม โดยพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระพรหมวชิรเมธี ต้องการให้เป็นจุดที่นักท่องเที่ยวจากทั่วฟ้าเมืองไทย และนักท่องเที่ยวจากทั่วทุกมุมโลก ได้มาถ่ายรูปเช็คอิน เพื่อเป็นที่ระลึกในการเดินทางมาเที่ยวชมความสวยสดงดงามของพระปรางวัดอรุณ และโบราณสถานสำคัญของวัดอรุณราชวราราม เพราะตรงจุดเช็คอินของวัดอรุณราชวรารามจุดนี้ ถือเป็นจุดที่เห็นมุมมองของพระปรางวัดอรุณได้สวยงามที่สุดอีกจุดหนึ่ง